พี่มนต์เซ็ต สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วรอเปิดหีบนะคะ ช่วงนี้บังเอิญว่าพี่มนต์ช่างภาพเราไปส่งเคอรี่มา ก็เลยรอถ่วงเวลาให้สมาชิกได้จองกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฟังดีๆนะ ที่ผอ.ได้บอกแล้วว่า ยิ่ง ป่วนผอ.ฟ้ายิ่งจัดให้ แล้วก็เป็น สิ่งที่ดีให้กับประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ หีบนี้ถือว่า เอ่อเป็นหีบที่ มงคลอีกหีบหนึ่งแล้วก็สำคัญที่สุดผอ.บอกว่าให้ดู ให้ดูการแต่งกายของผอ.มันบ่งบอกถึงพระในหีบ หลายท่านน่ารักมากผอ.ไปอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ต่างๆนานาสนุกสนานนะคะแต่ยังไม่ตรงประเด็น ยังไม่ตรงแต่น่ารักอะค่ะก็ใกล้เคียง เนี่ย สวัสดีสมาชิกหลายๆท่านนะจ๊ะ วันนี้เนี่ย ตั้งแต่เช้ามานะคะก็ ทำงานตลอดทั้งวันแหละแต่ว่าวันนี้ก็ ที่ผอ.ได้แจ้งแล้วว่าถ้า สมาชิกท่านไหน จะรอพบผอ.ก็ต้องแจ้งล่วงหน้าถ้าไม่ได้แจ้งเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้พบเพราะบางทีเนี่ย แต่งตัวไม่เรียบร้อย <laughs> ก็เลยแต่จริงๆแล้วก็คือการแต่งกายเนี่ยมันบ่งบอกถึงพระในหีบที่ผอ.บอกนะคะ วันนี้นะคะก็เตรียมจะเปิดหีบแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเซตระบบของกล้องอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจเนี่ยพระแท้เป็นอย่างไรนะคะ พระแท้เนี่ย เอ่อก็คือตามที่ผอ.ได้บอกแล้วว่า สร้างกันจำนวนมากไม่ได้สร้างน้อยๆเลย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผอ.บอกว่าพวกนักเลงคีย์บอร์ดหรือใครก็แล้วแต่นะจ๊ะ ที่เอ่อ มาป่วนหรือมาเดือดร้อน มาเดือดร้อน เอ่อมาดิ้นถ้าบอกว่า เอ่อมาดิ้นทุรนทุราย เหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกเนี่ยมันก็ เปรียบเทียบกับน้องหมาไม่ได้เพราะน้องหมาน่ารักกว่าค่ะผอ.ก็เลย อ่ะเอารับสายตรงนั้นได้ดัง พอโทรได้ทุกเบอร์นะตอนนี้ยังไม่เปิดนะจ๊ะนะยังไม่เปิดนะกำลังจะเปิดให้เซตระบบ ทีนี้เนี่ย ก็เลยจัดให้จ้ะ หนึ่งองค์หกร้อยบาทก่อนเปิดหีบให้อีกหนึ่งองค์ ใครทำได้เท่ากับผอ.ก็ทำเลยนะจ๊ะ แต่ก็ต้องขออภัยล่ะกับคนที่ มีความอิจฉาตาร้อนเสียผลประโยชน์ พระแท้เนี่ย ต้องทันยุคเจ้าประคุณสมเด็จสร้าง พระแท้ไม่ใช่เพื่อนเล่นของใคร อ่าเดี๋ยวขอแชร์ด้วยตอนนี้รอกล้องใหญ่ก็เลยใช้มือถือก่อนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวขอแชร์เสร็จก่อน
หนึ่งแปดนะครับหนึ่งองค์
สองหนึ่งแปดกำลังจะเปิดนะจ๊ะ
จะกรอบไหมครับ
จะบอกให้ฟังว่าสองหนึ่งแปดกำลังจะเปิดถ่ายทอดสดให้ดูนะจ๊ะ
อะไรนะ อ่าไม่ขอบคุณห้าสิบ
นะ วันนี้นะ ใส่ใส่ใส่ชุดกีฬาแต่ว่าจริงๆนะชุดกีฬามันก็มีความหมายนะสมัยก่อนเวลาผอ.ลงบู๊กลางสนามหรือผอ.ลงสนามรบผอ.ก็ใส่ชุดกีฬานี่แหละ มันเหมือนกับว่าเราขับเคลื่อนหรือเราจะเตะจะต่อยจะชกหน้าคนเนี่ยมันง่ายหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
วันละส่งสลิปเท่าไหร่
ตอนนี้ออกกำลังกายก็ มีหลักก็คือซ้อมเตะต่อยนะฮะ
อ่าได้ได้ครับผมครับได้
ซ้อมเตะเตะ
ได้ครับผมได้ครับ
เตะต่อยแรงๆหน่อย
ครับ
ตอนนี้ก็มีกระสอบทรายที่คุณเขาทรายเอามาให้นะ คุณเขาทรายกาแล็กซี่เอามาไว้ให้นะผอ.ก็ซ้อมต่อยซ้อมเตะ ไว้เตะปากหมานะคะ เนี่ยต้องต้องรู้ว่าหีบนี้คือหีบอะไร หีบสายบูค่ะ แต่บูไม่ใช่บูเกเรนะคะบูแบบ สายแบบ เรียกว่า อ่าอยู่ยงคงกระพัน อยู่ยงคงกระพันสายแคล้วคลาด นะคะแล้วก็ พุทธคุณหนุนนำ เสริมสิริมงคลให้กับคนดีค่ะ เป็นบารมีให้กับคนดีนะคะ แล้วก็พระแท้เนี่ยนะคะ ก็จะเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่คิดดีทำดีแล้วก็คนที่เป็นคนดีไม่ต้องกลัวพระก็จะหนุนนำทางด้านสุขภาพทางด้านหน้าที่การงานการเงินความแคล้วคลาดนะจ๊ะอันนี้เรื่องจริงเลย พระแท้อยู่กับคนดีถึงจะเกิดบารมี แต่ถ้าพระแท้อยู่กับคนที่ไม่ดีก็เปรียบเสมือนผงธุลีดินตอนนี้สำหรับสมาชิกที่สั่งจองเป็นยกชุดแล้วอ่ะนะจ๊ะ ยกชุดชุดละยี่สิบเก้าองค์ก็ถือว่าได้ลดพิเศษแล้วถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ไม่จองพร้อม จองไปแล้วอ้างได้ใช่แล้ว
ก็คือลดพิเศษแล้วเอาไปว่าชุด ชุดที่สั่งไป ชุดละยี่สิบห้าองค์
ก็จองหนึ่งองค์แล้วก็
หนึ่งหมื่น วันนี้ใครจองก็ให้เพิ่มอีกห้าองค์เป็นสามสิบใช่หรือไม่ ถูกใจไหม
อ่าวันนี้เปิดสองหนึ่งแปด
ถูกใจไหมจ๊ะหนึ่งสิทธิ์ตอนห้าองค์หนึ่งสิทธิ์ต่อห้าองค์ แต่ตอนนี้ใครสั่งจองไปแล้วก่อนเปิดหีบนะจ๊ะ หนึ่งองค์ก็จะได้ สององค์เลยใช่ไหมเพราะว่าให้ของขวัญเพิ่มทันทีหนึ่งองค์ทำไมล่ะพระแท้กลัวอะไรล่ะเขาก็กล้ากระจาย กล้ากระจายให้กับประชาชนส่วน เอ่อนักเลงที่เข้ามาไม่ใช่นักเลงตัวจริงที่มาคอยป่วนหรือใช้คำพูดที่ไม่ดีอ่ะนะจ๊ะ ก็แสดงว่าคุณเดือดร้อนที่คนอื่นเขามีพระแท้ ผู้ชายที่เกาะชายกระโปรงผู้หญิงแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่า ไม่ละอายแก่ใจอ่ะไม่อายบ้างเหรอที่มาคอมเมนต์น่ะ หรือไม่อายละอายใจหรือพวกที่ได้กระทำผิดทำลายพระแท้มันตายโหงกันมามากแล้วนะจ๊ะคำว่าตายโหงเนี่ยคนโบราณก็ใช้ คำว่าตายโหงเนี่ยก็คือคนที่ได้กระทำย่ามใจ กับการกระทำผิดทำลายพระแท้ทุกวิถีทางต้มน้ำร้อน และเอาน้ำส้มล้าง อ่าผิดหมดพวกนี้ หลอกให้ประชาชนทำลายพระแท้ทุกวิถีทาง แล้วมันก็มีวิธีทำลายพระแท้ก็คือสร้างหีบปลอมขึ้นมา แล้วก็เอาพระปลอมใส่แล้วก็มีการเปิดหีบกัน เนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะ
สองหนึ่งใส่กรอบไหม
ฟังดีๆบอกแล้วว่า
ครับ
กูซ้อมเตะต่อยมาได้เจ็ดขวบตอนนี้มาซ้อมอีกรอบหนึ่ง เออ
อ่ะ
ไว้เตะปากหมา ไว้เตะปากผู้ชายปากหมา
อ่า ก็เดี๋ยวเราเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบให้ก่อนนะครับว่ายังไงแล้ว
อืม สำคัญที่สุดนะจ๊ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาแจ้ง
วันนี้ใครจองยี่สิบห้าองค์ก็ได้สามสิบเพราะให้เพิ่มอีกห้าวันนี้ใครจองหนึ่งองค์ก็ได้สององค์ก็คือเอาเป็นว่าทุกคนได้เพิ่มคนละหนึ่งองค์แค่นั้นจบ
ก็คือระหว่างระหว่างไปส่งแล้วทำหาย
สำคัญที่สุดก่อนเปิดหีบนะจ๊ะ
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเขาส่งให้
รีบโทรเข้ามาได้ทุกเบอร์เลยก่อนเปิดหีบตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเซ็ตไม่พี่มนต์เดี๋ยวพอดีผอ.ก็ต้องไปนั่งนู่นแหละ
อ๋อโอเค
เอากล้องหมุนมาตรงนี้แค่แค่หีบแล้วก็เดี๋ยวก็เดินไปนั่งตรงนู้น
ได้ได้ได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทำให้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะรับสายตรงกลาง ไม่เป็นไรค่อยๆจัดไม่ต้องรีบเพราะผอ.
เออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ไลฟ์กับมือถือก่อน
ที่แจ้งแจ้งกลับมาได้ครับ
ก็คือกล้องเนี่ย
ยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่
เปิดจับแค่ตอนที่เราเปิดแล้วก็เดี๋ยวยกหีบไปนั่งตรงนู้นแล้วให้ประชาชนโทรเข้ามามีเซอร์ไพรส์นะจ๊ะบอกให้
ครับผม ได้ครับ ได้ครับ
เอาช่วยรับศูนย์สองหน่อยลูกเออ
ครับผมอันนี้ใส่กล่อง
สวัสดีครับ
ไม่ใส่นะครับโอเคอันนี้ไปทางหรือโอนครับ โอเคได้ครับผม
คุณบอย
ขอบคุณครับ
ไม่จุดไม่จุด เดี๋ยวจะใช้ลองทดสอบกับปู่
ไกลศักดิ์ใช่ไหมครับ
วันนี้จะทดสอบกับปู่นะจ๊ะ
ไกลศักดิ์นะครับ โอเคสักครู่
ตอนนี้หีบหีบก็จะเป็นลักษณะของการที่
ชัยศักดิ์ศรีพันธ์
เอ่อผอ.
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บ
ป้าเปียกเตรียมธูปเตรียมเทียนเตรียมอะไรไว้แล้วนะจ๊ะ
นะครับสักครู่นะ
แต่วันนี้สาย สายเขาเรียกว่าสายบุญอ่าสายบุญเฉพาะเอ่อให้ ผู้ที่มีบุญบารมีเข้ามาร่วมบุญบูชา แต่ใครจะบูชาพระแท้ผอ.ฟ้าใจต้องถึงนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าคุณมั่นใจว่าเป็นพระแท้คุณเชื่อผอ.ฟ้าคุณก็บูชาแต่อย่ามาลองของ
ขอเบอร์โทรครับ
สมาชิกคนน่ารักน่ารักมีเยอะแยะมากมาย
แปดหนึ่ง
พระไม่ใช่เพื่อนเล่น
แปดเก้าห้าใช่ไหมครับ
แล้วก็ คนที่วิ่งหาพระแท้คนต้องแท้ก่อน
แปดหนึ่งแปดเก้าห้า
ผู้หญิงทุกวันนี้เขาเก่งเรื่องพระกันเยอะกว่าผู้ชายแล้วนะจ๊ะ อ๋อบอกไว้เลยใครที่บอกว่าแน่ใครที่บอกว่าเก่งมาเจอกัน
ครับผมยังไม่จอง
ใครถือพระมากที่สุด
แปด
ใครรู้จักเรื่องพระมากที่สุดใครมีพระมากที่สุด
แปดหนึ่งห้าหกเก้า
อ๋อส่งส่ง ส่งทางไหนครับทางเฟซหรือว่า
สอง ศูนย์แปดหนึ่งห้าหก
ให้ให้พี่
ทาง
เก้า
เขา
เฟซใช่ไหมครับยังยังไม่ยังไม่ตอบรับอ่ะ
เก้าศูนย์สองศูนย์นะครับ
มาเลยนะจ๊ะ
มีมีคนตอบรับหรือยัง
ได้ครับ
แชร์เสร็จแล้ว
จังหวัดอะไรนะครับ
อย่าง
ตอนนี้ไม่ใช่ผอ.ฟ้าจ้าตอนนี้เป็นอีกคนแล้วค่ะ
จังหวัด จังหวัดอะไรครับ
ชื่ออะไร
พอดีว่า
จังหวัดอะไรครับ
ผู้ชายที่เป็นหน้าตัวเมียหลายๆตัว
มันก็ต้องในหีบ
ชื่ออะไรนะเจ
เซียน
อยู่แล้วครับ
ฟฟี่
มีทั้ง
ถ้าจอง
ใช่ไหม
ดีแล้วก็ไม่ดี นะคะคำพูดดีๆก็มีไว้คุยกับคนดี
เจฟ พี่เดี๋ยวโทรหา
นะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ทำทำไม่ได้อย่างผอ.ฟ้าทำเนี่ย
จองกี่โมงครับพี่
ครับ
ใส่กรอบไหมครับ
คุณ ไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบเป็นลบ แล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่หรือขอโทษนะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายน่ารักจะตายแต่ลูกที่
โอเคครับผมมีนี้ มีมีเลขที่บัญชี
ออกมาจากที่
ครับครับครับได้ครับ
คุณป้านายบอกอ่ะเขาใส่อะไรนะเขาใส่ถุงยาง
นี่นี่
เดี๋ยว
อนามัยยังทะลุถุงยาง
โอนเงินไปหา
เข้ามาเกิดอ่ะ เออยืมคำพูดพระนายนะ
โอเคครับ ครับ
อะไรนะพระนายก็บอกว่าคนพวกนี้มัน
ทะลุถุงยาง
อะไร เออทะลุถุงยางมาเกิดอ่ะ คิดดูความดีไม่รู้จักอ้าวรับไม่ทันมัวแต่ด่าเขา อ๋อ โทรศัพท์ไปแล้ว วันนี้บอกแล้วว่าจัดเต็มคือมันเสียเวลาต้องไปด่าแบบเนี้ยเดี๋ยวกูจะลง YouTube บ่อยๆเราก็ย้ำให้ไปมาเม้นตอนนี้โทรมาตอนนี้ไอ้นักเลงไอ้ตัวจริงเขาไม่ ไปเที่ยวแอบด่าลับหลังหรือไปเที่ยวนินทาหรือไปโพสต์ลับหลังเวลาโพสต์ด่ากูแท็กกูมาด้วย นักเลงหัวขวด หรือเขาเรียกว่าไม่ใช่นักเลงตัวจริงอะ
อืม เอาเหรอ
พวกที่เกาะชายกระโปรงผู้หญิงอะ
ชัยศักดิ์
หรือไอ้พวกที่เสียผลประโยชน์คือเซียนมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะจ๊ะส่วนเซียนดีก็มีถมไป ส่วนเซียนชั่วร้ายที่มันปั่นราคาพระกระโดดสูงพระแท้อยู่ในมือตัวเอง ก็อย่างที่บอกค่ะ ที่บอกว่าองค์หนึ่งร้อยล้านพันล้านหรือพระที่บอกว่าเป็นพระแท้ที่อยู่ในมือตัวเองแท้จริงหรือเปล่าถ้าพระแท้หรือพระปลอมการที่จะอธิบายประชาชนมันต้องอธิบายถึงเนื้อหา ถึงความเป็นจริงในองค์พระไม่ใช่ไปดูพระเข้าสามวิ สามวิบางทีมันก็ไม่ดูด้วยซ้ำ ว่าพระที่ประชาชนเอาเป๊ะมันดูอะเป็นยังไงมันพลิกสามก็วางบางคนมันก็ไม่ดูเลยแล้วก็ตีว่าพระเขาเก๋ทั้งหมดไอ้พวกนี้มันน่าคบไหมล่ะ แล้วเวลาเราเปิดหีบมากๆมันก็ทำหีบปลอมขึ้นมาแล้วมันก็จ้างพวกเพจกระเรียกระราดขายพระกันเกลื่อนเลยมันก็เอาพระปลอมเลียนแบบก๊อปปี้อ่ะไอ้ที่พวกที่มันมาคอมเมนต์ว่าองค์ละแปดบาทนั่นแหละไอ้พวกนั้นแหละมันทำกันเอง ไอ้พวกที่บอกว่าพระองค์ละแปดบาทไอ้พวกนี้มันชั่วร้ายมาก ก็บอกว่าวันนี้จัดเต็มให้นะ ก็คือตอนนี้ไม่ใช่ผอ.ฟ้านะจ๊ะ ตอนนี้เป็น เอ่อผู้หญิงแข็งแกร่ง อันนี้เป็นผู้หญิงแข็งแกร่งอีกคนหนึ่ง แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยอยากให้โทรมาจังเลยไอ้นักเลงคีย์บอร์ดไอ้พวกเสียผลประโยชน์ไอ้พวกทะลุถุงยางออกมาเกิดนะตัวเองทำดีไม่ได้ทำเอทำดีไม่เป็นสร้างความดีไม่ได้สร้างความดีไม่เป็นหรือพวกไม่กล้าลงทุนทำความดีไอ้พวกที่ไม่กล้าลงทุนทำความดีไอ้พวกที่มีเงิน รวยกันมากมายแต่ก็ทำชั่วนั่นแหละทำได้แต่ก็ทำความดีเนี่ยไม่ทำ เออ ไอ้นักเลงหัวขวด บอกแล้วว่า คือจริงๆนะ เราไม่ยุ่งกับใครเราไม่เคยยุ่งเรื่องใครและ เราก็จะไม่ไปยุ่งเรื่องใครก่อนแต่อย่ามาหาเรื่องเรา เพราะเรา หรือกู ถึงดูเป็นผู้หญิงไม่ได้ท้าทายแล้วก็ไม่ได้หาเรื่องใครก่อน คือถ้าไม่ไม่แกว่งถ้าคุณไม่แกว่งเท้าหาเสี้ยนหรือคุณไม่มาปวดหน้าบ้านเราคุณดูคอมเมนต์ของแต่ละตัวสิ พี่น้องประชาชนทั้งหลายที่ติดตามผอ.ไม่ต้องไปเถียงกับพวกนี้หรอก เพราะเถียงไปก็เครียดเปล่าๆปล่อยผอ.ฟ้าจัดมันเอง เพราะว่าไอ้คนพวกนี้มันไม่เจ็บหรอกมันไม่รู้จักเจ็บหรอกด่าเฉยๆอ่ะ เออต้องต้องแช่งมันด้วยว่าตายโหงมันไม่รู้นักต่อนักแล้วไม่ใช่เราทำนะเพราะมันเล่นกับของสูงมันเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าตายโหงอ่ะคำโบราณเขาพูดเขาว่า เขาพูดมาต่อเนื่องว่าอย่าท้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอย่าเล่นของสูงอย่าทำลายพระคุณเห็นเห็นไหมพระคุณเจ้ารูปหนึ่งผอ.ไม่รู้จักท่านหรอก ท่านเห็นที่ผอ.ไปแคปคลิปที่มันเอาพระไปต้มน้ำร้อนเดือดเดือด พอท่านเห็นปุ๊บท่านมาคอมเมนต์เลยท่านมีเพื่อน พระนายอ่านอ่านยัง ข้อความนั้นมาอ่านให้ฟังสิ คือคุณรู้ไหมว่าการต้มพระหรือการทำลายพระในลักษณะรูปแบบต่างๆเช่นต้มพระนี่อันตรายที่สุด เพราะเวลาตายคุณก็ต้องตายด้วยแบบเดียวกันหรือเขาเรียกว่าตายด้วยความร้อนเหมือนล่าสุดที่พระคุณเจ้าท่านได้มาคอมเมนต์แล้วผอ.เอาไปโพสต์ คือคุณรู้ไหมว่านี่คือเรื่องจริงชีวิตจริง แล้วพวกที่ส่อหาพระแท้พวกที่ส่อหาเหล็กไหลก็ตายโหงกันมามาก เพราะคนที่จะครอบครองสิ่งเหล่านี้ได้ศีลต้องถึงและต้องเป็นคนดีถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนดีคุณก็มีโอกาสที่ได้ครอบครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เลือก คนอย่างพวกคุณบางคนที่ มาเดือดร้อนแล้วก็มาดิ้นทุรนทุรายแล้วก็มาใส่ร้ายคนอื่นเขาต่างๆนานาเพราะคุณบุญไม่ถึงจิตข้างในคือสิ่งสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายย่อมรู้จิตของผู้ที่ครอบครอง เออแล้วก็จิตของผู้ที่ครอบครองคิดชั่วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รู้ อย่าท้าทายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นยังพระนายอ่านยัง
เห็นไหมครับ
อ่านให้ฟังดิ เป็นไง เออ บอกให้ฟังนะจ๊ะ
อืม
ว่าพระคุณเจ้าท่านมาคอมเมนต์เนี่ยสะใจมากคือท่านเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนักขายพระ
ครับ
แล้วทุกครั้งที่ได้พระก็เอาไปต้มน้ำร้อน
อือฮึใช่
อ้าวอ่านให้ฟังดิ
นะครับเป็นข้อความนะฮะจากพระธีรพงศ์นะครับพลวโลนะฮะ อาตมาภาพครับเป็นฆราวาสมีเพื่อนชื่อหนูนะฮะเป็นคนทางใต้ครับอยู่จังหวัดสุราษฎร์นะครับแต่ว่าไปอยู่ยโสธรเมื่อสามสิบปีก่อนครับ
อืม
ก็เขานะฮะเป็นคนปล่อยพระนะครับเป็นคนปล่อยพระสมเด็จแล้วก็วิ่งส่งมะพร้าวนะครับจากใต้ขึ้นยโสธรครับถ้าเขาได้พระสมเด็จมานะครับเขาจะเอาไปต้มนะครับเพื่อให้ดูเนื้อพองครับและเก่าทำแบบนั้นอยู่ทุกครั้งนะครับแล้ววันหนึ่งครับก็มาถึงเเขาวิ่งมะพร้าวนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถอุบัติเหตุชนกับรถหกล้อ
มีลูกเมียนั่งมาด้วย
นะฮะหม้อน้ำนะครับรถนะครับเขาหลุดออกนะครับมาแตกใส่ตัวโดยตัวเขาติดอยู่กับพวงมาลัยครับหม้อน้ำแตกราดตัวเขานะครับร้องทรมานก่อนตายนะฮะโดยน้องแล้วก็ภรรยาเขานะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับผม
ทั้งที่นั่งรถคันเดียวมา
นั่น ใช่อาตมายังสงสัยนะครับว่าหม้อน้ำรถกระเด็นมาละจนมาลาดตัวสุกแล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิตได้อย่างไรนั่นเอง
เออมามาโดนได้ยังไง เออแปลกไหมว่าทำไมหม้อน้ำเนี่ย หม้อน้ำเนี่ยนะฮะอยู่อยู่ในรถนะแต่ว่าหม้อน้ำเนี่ย หลุดออกมาได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เรื่องจริงนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ ลองย้อนกลับไปซิว่าไอ้คนที่มันต้มพระถึงเวลามันจะตายนะซึ่งมันไม่ควรจะตายหรือมันไม่ควรน่าตายแต่มันก็ตายแล้วหม้อน้ำหลุดออกมาได้ยังไง
ครับ
นะพระคุณเจ้าท่านคอมเมนต์ไปอ่านได้แล้วไปแคปได้นั่นคือประสบการณ์สำคัญที่สุดอย่าเล่นนะคะกับของสูงกล้องพร้อมหรือยังเดี๋ยวผอ.จะลงกล้องนี้อ้าวโทรเข้ามานะจ๊ะฟังดีๆตอนนี้จะเปิดหีบแล้วใครสั่งชุดยี่สิบห้าองค์ให้ไปสามสิบ ยี่สิบห้าองค์ให้สามสิบองค์ก่อนเปิดหีบ จำไว้นะ ถ้าใครไม่ ทำได้อย่างกูก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบผิด แล้วก็สำคัญที่สุดมาทำความดีแข่งกันไหม เออทำความดีแข่งกันไหม แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังจะตัดกล้องมือถือแล้วก็เข้าสู่กล้องใหญ่เพื่อจะไปหน้าหีบผอ.จะอธิษฐานกับปู่ว่าถ้าปู่ให้หลุดโดยที่ไม่ต้องไปทำพิธี ก็นับหนึ่งถึงสามสิบถ้าหลุดก็คือไม่ต้องไปทำพิธีแต่ถ้าไม่หลุดก็คือต้องไปกราบศาลนะจ๊ะ อ้าวทีนี้นะคะ ใครจะโทรเข้ามาจองโทรเข้ามาได้ทุกเบอร์นะจ๊ะ โทรเข้ามาจองก่อนหนึ่งองค์ให้สององค์เลย แต่อย่าไม่ต้องละโมบโลภมากเอาแค่ว่าสั่งห้าองค์ได้หกองค์อะไรเงี้ยเออถ้าต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งสายได้เลย อ่ะพร้อม กล้องพร้อมใช่ไหม จะได้ลงไลฟ์ พร้อมอย่างจะได้ลงไลฟ์ลูก อ๋อจะได้เข้าสู่ระบบของกล้องใหญ่ละแล้วได้มีพานบ้างไหม อันธพาลไม่เอาจ้ะ แต่เอาพานพานใส่พระ ย่าเปียกไปไหนอ่ะเดี๋ยวลงไลฟ์นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอติดตามแชร์อีกไลฟ์ทันทีนะจ๊ะ